ตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยก็ได้มี merch ออกมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือกล่องสุ่มรถถังจิ๋วนั่นเองนะครับ เอาใจสายประวัติศาสตร์สงครามโลก ด้วยคอลเลกชันแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือคอลเลกชันรถถังเยอรมัน ที่มีนะครับผมให้สะสมมากกว่า 30 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Panzer 3 Panzer 4 Tiger หรือแม้กระทั่ง King Tiger สายสะสมเนี่ยห้ามพลาด ราคาอยู่ที่กล่องละ 199 บาท ถ้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook History World โลกประวัติศาสตร์ ลิงก์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิป ทักแชทมาได้เลยนะ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีของแถมเป็นรถคูเบลวาเกนจิ๋วแถมไปให้เลยนะครับผมกล่องละ 1 คัน โดยที่ของแถมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะทุกคน อย่ารอช้ามาสะสมรถถังกล่องสุ่มของ History World โลกประวัติศาสตร์กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเซปต์ของอาวุธที่ทางกองทัพของอเมริกาและอังกฤษเนี่ยกำลังทำการวิจัยและสร้างมันให้กลายมาเป็นความจริงขึ้นมา ซึ่งเทคโนโลยีที่เราจะพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยมันคือเทคโนโลยีทางการทหาร ซึ่งคือเกราะของยานเกราะหรือรถถังนั่นเองนะครับ และต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเกราะอันนี้เนี่ยนะครับผมมันไม่ธรรมดาเลย เพราะถ้าเกิดมันถูกสร้างขึ้นมาได้สำเร็จจริงๆเนี่ยตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยนะครับผมมันอาจจะกลายมาเป็นเกราะที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ กระสุนปืนเล็กยาว กระสุนปืนหลักของรถถัง หรือแม้กระทั่งจรวดนำวิถีต่างๆ มันคือเกราะที่มีชื่อว่า Electromagnetic Armor หรือเกราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความเจ๋งของมันเนี่ยมันมีมากกว่าที่เราพูดไป คอนเซปต์ที่เขาร่างกันไว้ของเกราะนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Electromagnetic นี้กันดีกว่านะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับผมได้มี 2 ประเทศเท่าที่เรารู้นะที่กำลังพยายามวิจัยนะครับผมสร้างเจ้าเกราะประเภทนี้ออกมา เพราะอย่างที่เราบอกไปนะครับผมถ้าเกิดเขาเนี่ยทุ่มเทงบประมาณการวิจัยต่างๆ และสร้างมันออกมาได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นอาวุธนะครับผมไม่สิต้องเรียกว่าเป็นยุทโธปกรณ์เป็นเกราะที่คุ้มค่าแก่การสร้างที่สุดเพราะมันจะสามารถปกป้องยานเกราะของเราเนี่ยนะครับผมได้จากการโจมตีทุกประเภทเลย Electromagnetic Armor เนี่ยนะครับผมหรือที่อาจจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Electric Armor เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเกราะประเภท RA นะครับผมหรือ Reactive Armor เป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือเกราะปฏิกิริยานั่นเอง ซึ่งในบรรดาประเภทเกราะพวกนี้เนี่ยนะครับผมชื่อที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันอีกอันนึงเนี่ยก็คือ ERA ถูกไหมหรือเกราะ Explosive Reactive Armor ซึ่งก็เป็นเกราะที่ใช้กันนะครับผมโดยทั่วไปจากทุกค่ายทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเองหรือรัสเซียเองก็ตาม ยิ่งในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับผมรถถังส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิดนี้เข้าไป ซึ่งหลักการทำงานของเจ้า ERA เนี่ยนะครับเวลาที่มันถูกโจมตี ด้วยจรวดต่อสู้รถถังต่างๆ หัวรบของจรวดนั้นๆเนี่ยเมื่อตกกระทบกับเกราะ ERA เนี่ยเจ้าเกราะนี้เนี่ยนะครับผมมันจะทำหน้าที่ระเบิดเพื่อหักเหนะครับผมหรือทำลายหัวรบต่างๆเหล่านั้น ซึ่งก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นพวกจรวดอย่าง RPG หรือหัวฮีททั่วๆไป แต่ ERA เนี่ยนะครับผมมันก็มีข้อเสียอยู่หลายอย่างเหมือนกัน ซึ่งข้อเสียต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยนะครับผมทำให้กองทัพที่เป็นมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐหรืออังกฤษเนี่ยต้องการที่จะสร้างเกราะนะครับผม Reactive Armor แบบใหม่นี้ขึ้นมาเพื่อลบข้อเสียของเจ้าเกราะระเบิดที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ทีนี้เนี่ยไอเดียเลยผุดขึ้นมา นั่นก็คือเราต้องเปลี่ยนวิธีในการทำลายหัวรบจากการใช้แรงระเบิดเนี่ยเป็นอย่างอื่น สิ่งที่สามารถนะครับผมสร้างแรงหรืออุณหภูมินะครับผมที่สูงมากขนาดนั้นได้เนี่ยและเผลอๆเนี่ยจะสูงกว่าอุณหภูมิจากระเบิดเนี่ยมันคืออะไรกัน มันคือไฟฟ้านั่นเองนะครับเขาก็เลยมีความคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำให้เกราะรถถังของเราเนี่ยมันสามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าแรงสูงมากๆนะครับผมมากเท่าที่จะมากได้ ให้มันอยู่ในแผงเกราะเนี่ยติดตั้งรอบคันรถถังเลย แล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ยโจมตีมา ก็ให้ประจุไฟฟ้าที่มันถูกเก็บอยู่เนี่ยปล่อยออกมานะครับผมสวนกลับไปที่จรวดของศัตรู เพื่อให้จรวดหรือหัวรบนะครับผมหรือแม้กระทั่งกระสุนปืนอันนั้นเนี่ยมันถูกหลอมละลายจากภายใน ด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูงเฮ้ยก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าอาวุธทุกอย่างที่ถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันถูกสร้างมาจากอะไร มันถูกสร้างมาจากวัสดุโลหะถูกไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นโลหะประเภทไหนก็ตาม depleted ยูเรเนียมหรือทังสเตนเนี่ยตามหลักของเคมีแล้วเนี่ยนะครับผมโลหะทุกประเภทสามารถถูกหลอมละลายได้หมด ขึ้นอยู่กับจุดหลอมเหลวของมัน เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของทางสหรัฐและอังกฤษในการสร้างอาวุธชนิดนี้ออกมาเนี่ยก็คือการทำยังไงก็ได้นะครับผมให้ตัว capacitor เนี่ยนะครับผมหรือที่เก็บประจุไฟฟ้าเนี่ยสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แรงสูงมากพอ เพื่อสร้างอุณหภูมิความร้อนในการทำลายหัวรบชนิดต่างๆ ให้ได้นั่นเอง ซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับมันคือการเปลี่ยนแผ่นเกราะให้กลายมาเป็นตัวนำไฟฟ้า และหาวัสดุที่เป็นฉนวนกันไฟเนี่ยมาไว้ข้างใต้ ซึ่งตัวนำไฟฟ้านั้นเนี่ยนะครับผมจะถูกต่อเข้ากับแบตเตอรี่ หรือที่เก็บประจุขนาดใหญ่นะครับผมที่อยู่ภายในตัวรถถังอีกทีคอนเซปต์คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เองก็เหมือนกับเปลี่ยนรถถังคันหนึ่งให้กลายเป็น power bank อะไรอย่างเงี้ยแหละซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับผมเครื่องยนต์ของรถถังคันหนึ่งเนี่ยมันสร้างพลังงานที่มหาศาลอยู่แล้วถูกไหมครับก็นำพลังงานจากการปั่นไฟตรงนั้นเนี่ยแหละมาชาร์จ เพื่อเก็บเป็นประจุไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานเวลาต้องการ ซึ่งทีนี้เนี่ยพอเวลาศัตรูยิงมาโดนเกราะของเราเนี่ยนะครับทันทีทันใดที่ส่วนหัวนะครับผมของหัวรบเนี่ยสัมผัสโดนกับผิวเกราะ ความไวของไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมจะทำงานก่อนกลไกการจุดชนวนของหัวรบศัตรูพอสัมผัสโดนเนี่ยจะถือว่าเป็น complete circuit นะครับผมวงจรครบทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมจะถูกสวนปล่อยออกไป ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ากี่โวลต์กี่วัตต์นะครับผมเพราะมันยังเป็นแค่คอนเซปต์ที่ถูกทดลองอยู่ แต่ตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยมันต้องมากพอนะครับผมที่จะทำลายหัวรบทุกประเภทหรือกระสุนทุกชนิดได้จากภายใน ด้วยการหลอมละลายนะครับผมจากอุณหภูมิที่มากมหาศาลได้อย่างทันทีทันใดตามหลักเนี่ยก็จะกลายเป็นเกราะที่ไม่มีทางเจาะเข้านะครับผมไม่ว่าจะด้วยอาวุธอะไรก็ตามแต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยนะครับผมเขาก็ออกมาให้ข้อดีข้อเสียของเกราะอันนี้นะว่าถ้าเกิดมันถูกสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียกว่าเกราะ ERA ปกติตรงไหนบ้างเอาข้อดีกันเลยอย่างแรกเลยเนี่ยเมื่อเทียบกันนะครับผมเวลาติดรอบคันแล้วเนี่ยเกราะประจุไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยนะครับผมจะทำให้น้ำหนักของรถถังเนี่ยลดไปมากอาจจะลดได้ถึง 20% เลยเพราะวัสดุที่เอามาใช้เป็น ERA เนี่ยนะครับผมเป็นวัตถุระเบิดถูกไหมแล้วมันมีน้ำหนักที่มากพอตัวติดรอบคันเนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักที่มากมายมหาศาลให้ได้เหมือนกันอย่างที่2เกราะ ERA เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดสังเกตดูมันจะเป็นก้อนๆถูกไหมเพราะเวลาถ้าเกิดถูกใช้งานหรือถูกยิงระเบิดไปเนี่ยต้องเอาก้อนใหม่มาติดนะครับเพราะฉะนั้น ERA เนี่ยใช้งานได้ครั้งเดียวแต่เกราะไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยใช้งานได้กี่รอบก็ได้เพราะมันไม่ได้ถูกทำลายเสียหายนี่แล้วมันก็ถูกชาร์จนะครับผมจากภายในตัวรถถังเองและ3คือในยุคที่ยานพาหนะไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยนะครับผมกำลังเฟื่องฟูนั่นแปลว่าเทคโนโลยีของแบตเตอรี่หรือตัวเก็บประจุในยุคนี้เนี่ยก็ต้องดีมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แพงแบบที่คิดอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีแต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนั่นก็คือ1นะครับผมก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่เทคโนโลยีนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพราะมันคือความท้าทายแห่งนวัตกรรมนั่นเองเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยยังไม่สามารถสร้างเกราะอะไรแบบนี้ออกมาได้และไม่รู้ด้วยว่าจะสร้างออกมาได้จริงหรือเปล่าเพราะคอนเซปต์ที่เราบอกไปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและ2มันจะเป็นนะครับผมอุปกรณ์ทางทหารที่เปราะบางมากๆเลยด้วยความที่นะครับผมต้องพึ่งพานะครับผมสายไฟจำนวนมากแผงวงจรต่างๆทั่วคันซึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเอามาติดตั้งบนรถถังหลักหรือยานเกราะต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องถูกดูแลนะครับผมเอาใจใส่มากกว่าปกติซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ในสนามรบและอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่เป็นข้อสำคัญเหมือนกันนั่นก็คือคอนเซปต์ของมันเนี่ยถูกใช้งานเพื่อทำลายหัวรบได้ทุกประเภทถูกไหมโดยเฉพาะพวก shaped charge ที่เอาชนะ ERA ได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาได้ทำการพัฒนาหัวรบที่ใช้พลังงานจลน์หรือ Kinetic Energy กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยและเพิ่มขนาดมวลของมันให้ใหญ่มากพอที่จะถูกหลอมละลายได้ช้าเกินไปมันอาจจะเอาชนะเกราะอันนี้ได้นะครับผมพูดง่ายๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีของ railgun เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาใช้ได้จริงๆเกราะพลังงานไฟฟ้านี่อาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ยังบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเพียงแค่มาเป็นคอนเซปต์และทฤษฎีแต่เราบอกได้แน่ๆเลยก็คือทั้งสหรัฐและอังกฤษเนี่ยนะครับผมกำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้อยู่ของทางอังกฤษเนี่ยคือหน่วยที่มีชื่อว่า DSTL ส่วนของสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็คือ US Army Research Laboratory ก็ได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลนี้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำการวิจัยเจ้าเกราะตัวใหม่นี้อยู่นั่นเองก็นี่เลยครับผมเป็นเรื่องราวที่เรามาฝากกันไว้เกี่ยวกับเกราะที่อาจจะเปลี่ยนโลกได้ ก็ต้องคอยดูกันไปนะอีก 10-20 ปีเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยและถ้าพูดกันถึงคอนเซปต์ของเทคโนโลยีที่เราใช้กันปัจจุบันเนี่ยใครมันจะไปเชื่อล่ะครับผมว่ามนุษย์เราจะสามารถสร้างอาวุธแบบนี้ขึ้นมาได้จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเลยเรียกได้ว่าไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ